สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไปดูราคายางพาราประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2566 อันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 43.50 บาท สำหรับวันนี้ก็ดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.20 นั่นเองครับสำหรับราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 40.50 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 47.15 บาท ปรับลดลงมาที่ 0.49 ราคาท้องถิ่น 44.15 ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 50.14 บาท ปรับลดลง 0.45 ราคาท้องถิ่น 47.14 นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 41.12 บาท ราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานราคาท้องถิ่น 38.12 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20.56 บาท ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 17.56 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22.61 บาท ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น 19.61 บาท และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 24.61 บาท ราคาก็ยังทรงตัวและท้องถิ่นจะอยู่ที่ 23.61 บาท นั่นเองครับ สำหรับราคายางพาราวันนี้เราก็แจ้งให้ทราบกันไปแล้วนะครับว่ามีราคาเท่าไหร่อย่างไรมีการทรงตัวมีลบก็ส่วนมากก็ยังผันผวนนั่นเองสุดท้ายไปชมตารางการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ